สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขิตาโหนตุ จงมีความสุขกายสุขใจเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจเถิดให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพพทุกขาปมจจันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดให้รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นกัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจักเป็นทายาทถือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ปุญญาสิทานิกตัสสา ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา ขอให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้และบุญทั้งหลายเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจา ไมหังมาตาปิตาหโย ชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกันที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้เตภุมมาจตุโยนิกา ที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกาจตุโวการามีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่สังสารันตาภวาภเว ที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยัง ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้เทวาเตสังนิเวทยงขอให้เทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมายาทินนานปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา จงอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วเถิดสัพเพสัตตาสดาโหนตุอาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด เขมปะทันจะปะปนตัวและจงถึงซึ่งทางอันเกษมสุขเถิดเตสาสาสิชตังสุภาขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผลเถิด สาธุ